คนเพชรบูรณ์ฮะโอ้
เดี๋ยวแอบถ่ายกัน
ภาคใต้ใช่ไหมฮะ
เฮ้ยพักกัน ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราจะไปกินหมูกระทะเฮงๆนะคะคือตุกตุกละจ้าขึ้นตุกตุกแล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pimphet Channel นะคะ ตอนนี้ก็เราอยู่กันที่ไอคอนสยามจ้ะเดี๋ยวเราจะมาใช้ชีวิต one day trip ใน BKK กับน้องๆทั้ง3คนนะคะแต่ตอนนี้อยู่ไอคอนแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีว่าเดี๋ยวจะไปไหนเดี๋ยวมีแผนไปกินหมูกระทะกันด้วย ไปจ้า เขาชอบเส้นเขาตรงเส้นมันหนึบ หมูเด้ง โอ้น่ากิน คอมเมนต์ติวเตอร์หน่อยดิ รสชาติมันเป็นยังไง หิวหรือเปล่า หิวแล้วหนึ่งนะ คิตตี้เป็นไงคะ หิวแล้วหนึ่งสวัสดีคนทางบ้านค่ะ
ทักทายคนนี้นี่จากคนกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดฮะ อ่ะทักทายคนที่อยู่ต่างจังหวัดนิดนึงครับจังหวัดอะไรฮะ คนเพชรบูรณ์ฮะโอ้
เดี๋ยวแอบถ่ายกัน
ภาคใต้ใช่ไหมฮะ
เฮ้ยภาคกลางค่ะ
ภาคเหนือภาคกลางบอกได้เลยนะครับว่าได้ทานไอศครีมไปแล้วจากกัสตัมบูใช่ไหมนี่คือรสชาติพิเศษ Add to Heart รสชาติเป็นยังไงฮะ น้องเค้กแนะนำหน่อยว่าปกติเนี่ยเวลาไปช็อปกับ Lazada เข้าไปซื้อ item อะไรนะครับเดี๋ยวลองถามน้องเค้กนะว่าปกติเข้าไปซื้อ item อะไร คือต้องบอกได้เลยนะว่าอย่างน้องเค้กเองเนี่ยก็เป็นแบบลูกค้าประจำของ Lazada อยู่แล้วที่ช็อปอยู่แล้วปกติช็อป
ใช่
item อะไรใน Lazada แต่ว่าจริงๆ Lazada โหลดฟรีด้วยนะใน Android หรือว่าใน iOS ก็สามารถที่จะโหลดได้ฟรีนะครับผม ไอศครีมนะครับแจกฟรีในงานด้วยปกติช็อป item อะไรครับ พวกของแต่งกายใช่ไหมฮะ
ของใช้
แต่ว่าของรับประทานก็มีขายเหมือนกันใช่ไหมครับผมล้ำจริงๆฮะมาน้องเค้กประจำที่นี่เลยฮะ เกมนี้ชื่อเกมว่าน้องลาสชวนเล่นลุ้นส่วนลดเกมนี้ครับน้องเค้กเราจะให้น้องเค้กเนี่ยถือปืน Nintendo Wii ครับเคยเล่นไหมเคยเล่นไหมเดี๋ยวพี่เขาสอนให้กติกาก็คือว่าเราต้องการให้น้องเค้กเนี่ยยิง item นะฮะยิง item ให้ได้ item เครื่องใช้ไฟฟ้า10คะแนน item โลโก้ Lazada 20คะแนนแต่เอเลี่ยนหนูห้ามยิงครับเพราะว่าจะโดนตัดคะแนนนะเค้กเพราะฉะนั้นครับ เราก็เลยขออนุญาตปรับคะแนนครับจากปกติเนี่ยเราต้องการ750คะแนนนะน้องเค้กครับแต่วันนี้น้องเค้กมาเล่นทั้งทีเหลือแค่300คะแนนซึ่งมันง่ายมากนะน้องเค้กนะเรามีเวลาให้1นาทีถ้ารอบแรกรู้สึกว่าเฮ้ยหนูขอแบบมันยังไม่คล่องเนี่ยเราให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งอันนี้เหมือนกับซ้อมนะ1นาทีนะน้องเค้กถ้าพร้อมแล้วไปครับผมกดปุ่มเริ่มเล่นเกมครับเราจะขออนุญาตครับจับเวลา
พี่ตี้ห้ามยิงเอเลี่ยนนะ
3 2 1ไปครับผมโอ้โหเอาละครับตอนนี้เวลาจับไปแล้วครับตอนนี้น้องเค้กครับกำลังยิงอยู่แต่ยิงยังไม่โดนครับเอาละครับ
พี่ตี้
มาแล้วครับ
ยิงเลยลูก
เร็วๆครับน้องเค้กใจเย็น 10
ยิงกล้องยิงไมโครเวฟ
10มาครับ10มาครับคะแนนมาแล้ว
ข้างบนข้างบนข้างบน
มาเปิดโปรได้ดี
ข้างบน
เอาละครับดีครับผม30คะแนน
แคตี้
30 คะแนนฮะเอาละครับ30คะแนนครับผมช่วยเชียร์หน่อยครับพี่
แคตี้ยิงเร็วเร็วเร็วกล้องกล้องกล้องแคตี้อย่ายิงเอเลี่ยนนะ
อย่ายิงเอเลี่ยนนะครับเอาเร็วครับผม70คะแนนครับเหลือเวลาอีกประมาณ30วินาทีครับน้องเค้กครับผมน้องเค้กครับผมขอเอายิงคะแนนครับผมอย่ายิงก้อนเมฆนะฮะ130คะแนน140คะแนนเฮ้ยได้แล้วเค้กได้แล้วเวลาเหลือเฮ้ยมา
ขวาขวาขวา แคตี้ยิงยิงยิง
อีกแค่100เดียวเร็วครับเวลายังเหลือ
ซ้ายซ้ายซ้าย
เร็วครับผมเร็วครับเร็วครับผมเร็ว
ขวาขวา
เร็วเร็วครับผมยังครับยังได้ยังได้ยังครับยังฮะยังครับผม
ยิงยิง
ยังฮะ ยังยิงไม่โดนเลยครับผม เร็ว เอาได้แล้วเร็วเร็วเร็วอีก5คะแนนเอาเร็วเร็วเวลายังเหลือ
ยิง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 
เร็ว ดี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 หมดเวลาโอ้ทำไปได้หมด345คะแนนจากคะแนนที่ต้องการเพียงแค่300เก่งมากๆรับไปเลยครับผม1คอย
ยิงยิง ก็เดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะเฮงๆกันนะคะทุกคน เราโทรไปจองคิวประมาณ3 ทุ่มที่ 3 ทุ่ม 2 นาทีแล้ว เพิ่งลงจากเรือที่มาจากไอคอนสยามจะติดลมนิดนึง เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านหมูกระทะนะคะ
กดแล้วนะกดเลย
ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราจะไปกินหมูกระทะเฮงๆนะคะ ขึ้นตุกๆแล้วจ้า ขึ้นตุกๆแล้ว ขึ้นตุกๆแล้ว ติด ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะบางรักจ้ะ ถิ่นเดิมถิ่นเดิม โอ้ยซิ่งซิ่งไปเลยดู เคตี้ขึ้นตุกตุกครั้งแรกไหมคะ เคยขึ้นยัง
เคย
พี่พิมพ์เคยพาพี่พิมพ์พาขึ้นตุกตุกครั้งแรก รถติดนิดนึงนะคะ เราจองคิวไว้3 ทุ่มอย่างที่บอกเมื่อกี้ทุกคนเอ้ย ตื่นเต้นสุดๆ แต่ว่าก็คือไม่ต้องลุ้นไง เราจองคิวแล้วไง
สภาพหน้า
ขาประจำไง สภาพ อย่างเงี้ย คิวที่18ก็นั่งรอไปเลยสิคะเคตี้ชูคิวสิ อันนี้เราโทรมาจองคิวนะคะ ก็คิวที่18ร้านเด็ดร้านดังร้านประจำของเรา เฮงเฮง ไปเขาก็ชุดละ299เป็นชุดใหญ่นะคะทุกคนจะเป็นแบบนี้ ตามมาดู จะประมาณนี้
พี่โอนี่ใส่เลยไหม
ได้ค่ะ
ผักอะนะ ใส่เลยด้วยเหรอ
เป็นตาโบราณเลยแหละอร่อย ลงมันเป็นกาแฟ เดือดสุดๆอ่ะ เอามันไปนะ เอาลงหัวไปจ้า จ้า ลงหัวไปนะจ๊ะ เห็นคนปะเนี่ย
เห็น
อันนี้เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งนี่คือทีเด็ดเลยนะทุกคน
อันนี้มานิจบ
ที่หนึ่งในดวงใจกับหมูกระทะ มีขอเลยนะ ทีมตับมันสุกไหม
ถูกอะไรก็ไม่แล้ว
ตับสุกง่ายสุดแล้ว สุดๆวุ้นเส้นต้องเละๆ อีกนิดนึงอีกนิดนึง